สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม LG นะครับตัวนี้ รุ่นนะครับ ห้าศูนย์ LB หกห้าศูนย์ T นะครับ อาการภาพเต้น สั่นนะครับ ช่วงแรกยังไม่เป็นครับ เปิดสักประมาณ สอง สามนาทีถึงห้านาทีครับ จะเป็นเดี๋ยวมาดูครับ
นะครับ เครื่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ แกะมานี่ผมก็เปิดลองครับให้มันเป็นครับ จะได้ดูอาการกัน เดี๋ยวยกดูเลยครับ นี่ครับ อันนี้ปลั๊กน่าจะรวมครับ ดับไปแล้ว แต่เมื่อกี้เดี๋ยวเสียบใหม่ครับ มาแล้ว ปลั๊กรวม ครับ เด่นอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เราอื่นถอดปลั๊กนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ครับว่าจะต้องถอดตัวไหนก่อนนะครับ ก็ผมเอาตัว ตัวล่าง ตัวล่างจะถอดยากคนเอาตัวบนก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็มาดูว่าตัวไหนเสีย ตัวนี้ครับเสีย ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ปลั๊กรวมอีกละ โอเคครับ เดี๋ยว ย้ายปลั๊กก่อน นี่นะครับ ที่ลอยเมื่อกี้ครับ อย่างนี้ไม่ได้ครับ อย่างนี้ไม่ได้ ก็คือ ก็คือข้างข้างข้างที่ไม่ลอยอะเสียนะครับ ก็คือข้างบนตัวนี้เสียนะครับ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราต่อวงจรอยู่เรานี่ไม่ได้ต่อ เดี๋ยวไม่เชื่อ เดี๋ยวจะลองดูใส่ตัวนี้เข้าไปครับ เอาที่ถอดออกเลยครับ แล้วใส่ตัวนี้เข้า ใส่ก็ระวังนะครับ ระวังมันจะคาบเส้นกันนะครับ ถ้าเข้าล็อกมันจะอยู่มุมมีสีขาวอยู่ตรงมุมกับมุมพอดีครับ แล้วเส้นตรงนี้ครับ มันจะตรงกัน เวลาปิดนี้ลง เห็นไหมครับ มันจะตรง โอเค นี่เราต้องพับนี้ไว้หน่อย เดี๋ยวมันจะมาโดนเวลาเราเปิด โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน เสียบปลั๊ก จออย่างน้อยมันก็ต้องแบ่งครึ่งนะครับ ดำขาวอะไรไปมันหรือมีโลโก้ครึ่งหนึ่ง เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับมีโลโก้ขึ้นละ อ่าก็สรุปว่าตัวบนเสียนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมาปิดกันครับทีนี้ เดี๋ยว หยุดคลิปสักครู่ ถอดปลั๊กออกเลยครับ ก็ไม่ชำนาญไม่แนะนำให้ทำนะครับ แล้วก็การปิดสายแพเนี่ย ก็ เป็นความเสี่ยงครับก็แนะนำหน่อยว่าบางบางท่านก็ จอมืดจออะไรแล้วแต่นะครับแต่ว่า ส่วนมาก แอล จี ก็จะได้ครับแต่ก็มีครับเสียทั้งสองข้างก็มีครับผมเจออยู่แก้ไขอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่ได้นะครับ ก็แกะมาตรง ตรงเอ่อ ถ้าบาร์ตัวนี้มันเอ่อ มีอาร์ไหมด้วยนะครับกลัวจะเป็นเอ่อสายแพรครบมันช็อตครับ โอเคครับเดี๋ยวจะลองปิดดูครับ ก็เหมือนเดิมครับเอคัตเตอร์ แอล จี ก็จะมีกรีดตรงนี้ครับ มาใช้ ถ้าใช้เทปดำนะครับม้วนเทปอ่ะ มันจะหนานะครับก็ระวังหน่อยเวลายัดเข้าจะมีปัญหานะครับก็ดันมากถ้าไม่ ชำนาญมือก็อาจจะเสียซ็อกเก็ตได้หรือสายแพรเสียได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองคัตเตอร์มากัดตัดดูครับ ก็ตอนนี้ผมก็ ลองอยู่นะครับปิดแล้วครับแต่ยังไม่ได้นับนะครับคือกะระยะเอานะครับ โทษทีครับลืมขันน็อต เดี๋ยวจำใหม่ พอดีมันไม่รู้ว่าตรงไหน มันมองไม่ออกครับก็เลยแกะดูมันก็ไม่มีอะไรมันเข้าจอโดยตรงเลย เดี๋ยวดูกัน ตอนนี้ก็ไม่เต้นนะครับ ปกติมันเต้นแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดูกัน หลักการง่ายๆครับแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายครับ ก็แล้วก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ครับ นี่ครับ การของผมก็คือ ผมใช้ด้ามมิเตอร์แหลมครับจี้แล้ววัดไฟ ยกตัวอย่างตัวนี้ ในตอนที่ผมรอได้ออกผมว่าดูว่ามันเป็นไฟลบนะครับ ไฟลบ แล้วก็ไฟ วี จี แอล วี จี เอช นะครับมันจะอยู่ใกล้เคียงกันนี่ครับประมาณแถวนี้แหละครับ ก็ไล่ไปผมกะประมาณเอาผมก็ไปตัดตรงนั้นนะครับมา มาแปะแต่ผมยังไม่ได้นับขาครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ลองก่อน ก็คือตัวนี้บอร์ดอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสายแพรเข้าจอเลยครับไม่มีทีคอนนะครับ ก็จะแปะอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่เดี๋ยวค่อยมานับครับตอนนี้ผม ก็คือถ้าถ้ารอยสายแพรแล้วมันเสียตัวบน ก็แปะฝั่งนี้แต่ถ้าเสียตัวล่างก็แปะฝั่งนี้ต้องดูตามคลิปดูครับว่าการเสีย เวลาดึงออกมันเป็นยังไงภาพแบ่งขาวดำครึ่งครึ่ง กับไม่ได้แบ่งเลยแต่ขาวฝั่งหนึ่งดำยาวทั้งแถบนะครับลองดูตามคลิปดูครับแต่ตอนนี้แค่แนะนำคร่าวๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองดูสักครู่ ก็เดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า จะลองทิ้งไว้ดูว่ามีปัญหาอะไรไหม ถ้ายังมีกระตุกอยู่ก็ไม่ไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ต้องลองอย่างเดียวครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก่อนจะลองก็ขอซูมตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ เปิดแฟลช นี่ครับ คิดว่าไม่น่าควรจะเกินเส้นนี้ครับ เส้นที่ตัวนี้ครับ ยาวขึ้นมาที่ผมขูดวัดเนี่ย ยาวมาเนี่ยมาถึงนี้ เห็นไหมครับ เส้นยาวเส้นเดียวหนาๆเล็กๆเนี่ย ชี้ให้ตรงเลย เนี่ยเส้นนี้ครับ ที่ผมขูดเนี่ย เส้นขาวๆสีขาวๆเนี่ย ยาวมาเนี่ย เข้าตรงนี้ ไปนี่แปดนี่ถ้าเห็น รอยพระเทพเนี่ยงานจะจับตรงนี้เงาๆเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณถึงนี้พอดี แต่เดี๋ยวผมมานับให้ทีหลังครับ ตอนนี้ขอลองดู เพื่อความชัวร์นะครับ เพราะว่า ทำแบบนี้มันก็ต้องลองครับ โอเคครับผม ครับก็ตอนนี้ก็น่าจะผ่านแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลอง นับขากันดูนะครับ ว่าปิดแพรที่เท่าไหร่ เดี๋ยวหากระดาษนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ขอนับเลยครับจะถ่ายรูปเก็บไว้กัน อาจจะมีเอียงมั้งครับ เพราะว่ามาตอนยัดแล้วมันไม่ติดนะครับ ก็แกะมาจากนู้นแต่ตัวนู้นรู้สึกมันจะไม่ติดมาสีดำครับมันเลย ติดยากนะผมเลยจับเอียงก็ไม่เป็นไรครับ มาติดนับขาวดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ก็ดูตามนี้ครับที่มันเขียนไว้นะครับ นี่คือหนึ่งนะครับ หนึ่งสองนี่ครับ หนึ่งสอง ปิดตรงนี้ครับ ปิดตรงนี้ หนึ่งอุ้ย เขียนไง เขียนงี้ดีกว่า หนึ่งถึง สิบสี่นะครับ ก็ง่ายๆว่าหนึ่งถึงสิบสี่ พอเข้าใจไหมครับตรงนี้ สายไฟเส้นหนึ่ง ติด ตรงนี้ขึ้นไป ก็คือหนึ่งถึงสิบสี่โอเคนะครับ ลองดูครับถ้าไม่นั่นก็ขยับหนึ่งถึงสิบห้าก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมลองใส่ดูครับ แล้วใส่ต้องเอียงขึ้นหน่อยนะครับใส่ตรงไม่เข้านะครับต้องเอียงขึ้นแล้วกดไปครับมันจะลง ล็อก สีขาวตรงตรงนี้มันจะลงล็อกครับตรงนี้ด้วย ถ้าเอียงตรงนี้เอียงจะไม่ได้ครับเวลาปิดตรงนี้ ตรงนี้ต้องตรงกับขีดนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยว ให้ดูกันครับยัง เดี๋ยวผมใส่น็อตตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะเมื่อกี้ผมเปิดดู เพราะไม่รู้ตำแหน่งเมื่อกี้ไล่วัดไฟตรงนั้นแหละครับก็เลยแน่แนวไปแล้วว่าวัดแบบไหน โอเคครับเดี๋ยวใส่น็อตสักครู่ ครับสำหรับ LG ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผ่านแล้วครับแต่ว่าผมไม่ใส่ภาพเพราะผมมาลองตัวนี้อยู่ โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่องนครสไตล์เล็ก Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม